สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะในวันนี้จะมานะ ตรวจตรวจสอบแล้วก็ติดตามผลนะ การฟื้นฟูแบตเตอรี่ Deep Cycle ทั้งหมด สี่ ลูกนะ ก็คือมีตัวโยซ่านะฝาแดงนะ เอ็น ซี ฝาดำนะ แล้วก็คัดมาฟื้นฟูอีก สาม ลูกนะ อันนี้เป็นแบตรถยนต์นะ ส่วน สอง ลูกนี้เป็น Deep Cycle แล้วก็ สอง ลูกนี้เป็น Deep Cycle นะ เรามาดูนะหลังที่เราทำฟื้นฟูไปรอบหนึ่งแล้วนะ เรามาดูแผ่นก่อนนะ นี่ สังเกตได้ว่าแผ่นของแบตเตอรี่ Deep Cycle เนี่ยเขามีความหนา นะหนากว่าแบตเตอรี่รถยนต์นะ นี่ หนาแล้วก็ตัวสภาพแผ่นเนี่ย ไม่ไหวนะค่อนข้างที่จะ เสียหายนะ แผ่นแตกเยอะเลยนะ นี่ที่ชัดๆเนี่ยเห็นชัดๆเลยแผ่นแตกนะครับนะทุกลูกแผ่นแตกหมดเลยนะแบตประมาณห้าปีหกปีแล้วนะ จริงๆแบตเตอรี่เขาค่อนข้างดีนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ในเรื่องของลักษณะการใช้งานว่าผ่านมาแบบไหนยังไงถูกใช้งานมาแบบไหนยังไงนะในการ ใช้งานแบตเตอรี่ที่ทำให้แบตเตอรี่มีอายุ ยืนยาวหรืออายุสั้นเนี่ยมันจะมีปัจจัยหลักๆอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะก็คือเรื่องของการชาร์จแล้วก็การใช้นะมีแค่สองอย่างนี้แหละนะการชาร์จเป็นยังไงการใช้เป็นไงนะเรามาดูของโยซ่าบ้างนะ นี่เป็นไง พอจะมองเห็น เนี่ยความหนาของแผ่น หนากว่าแบตรถยนต์เยอะนะเดี๋ยวมาส่องดูของแบตรถยนต์นะว่า แตกต่างจากแผ่นของแบตดีฟไหมนี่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 ท่าน แผ่นแตกนะแผ่นแตกนะ แผ่นแตกนี่ชัดเจนเลยนะ ต้องใช้ไฟฉายที่เป็นไฟฉายแรงสูงส่องนะถ้าพวกแบตที่มี เปลือกหนาแล้วก็แบตที่มี เปลือกเป็นพลาสติกสีขาวขุ่นเงี้ย นี่ต้องใช้ไฟฉายแรงสูงส่องนะ ทุกลูกแผ่นแตกหมดเลยนะไม่เหลือ เอาไม่ขึ้นนะ ไม่เหลือเลยนะนี่ ทุกช่อง นะ แล้วลูกนี้ก็น้ำขุ่นด้วยนะพอชาร์จขึ้นมาเนี่ยสีเป็นโอวัลตินเลย เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแผ่นของแบตรถยนต์นะ เราเทียบความหนา แบบกับแผ่นของแบตดีฟเมื่อกี้ นะ ต่างกันเลยเห็นไหมครับเพราะแบตรถยนต์เนี่ยความหนาของแผ่นเนี่ย ไม่ไม่หนาเท่าแบตดีฟนะจะเป็นไซส์ไหนก็ช่างนะ จะบอกว่าแบตลูกเล็กลูกใหญ่คือความหนาของแผ่นเนี่ยไม่เท่ากับแบตดีฟแบตดีฟเนี่ยเขาออกแบบมาให้ ใช้ใช้ไฟฟ้าได้ลึกกว่าแบตรถยนต์นะ ก็คือดึงไฟได้เยอะกว่านะ สรุปก็คือแบตดีฟทั้งสี่ลูกเนี่ยฝาดำ แล้วก็ฝาแดงเนี่ยไม่รอดสักลูกเลยนะ ค่า ซี ซี เอ ต่ำหลักร้อยร้อยต้นๆค่าโอห์มเนี่ยก็ขึ้นสูงนะ ประมาณ สิบห้า ยี่สิบ นะ ส่วนสามลูกนี้เป็นแบตที่คัดมาใหม่นะ เพิ่งคัดมาเมื่อวานนะ เดี๋ยวจะทำคลิปรอบหน้านะว่า จะฟื้นฟูยังไงแล้วก็มีวิธีการคัดยังไงนะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะโอเคสำหรับ สี่ลูกนี้นะแบตดิฟ ฟื้นฟูไม่รอดนะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ คลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ